สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาดู Mobile Legends ทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SUNFESOVERLOAD กับ สาม หนุ่มกันเหมือนเคยนะครับ วันนี้นะฝนตกนะฮะอาจจะได้ยินเสียงฝนนิดหน่อยก็ ไม่เป็นไรนะครับผมมันไม่เป็นอุปสรรคต่อการเล่นอยู่แล้วเอาเป็นว่าเราไปเริ่มเล่นกันเลยครับ ขอเสียงอ่าผู้ชายทั้งสองคนหน่อยฮะ
ไงครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับดังๆเลยเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีเว้ย
สวัสดีครับ
ยินเปล่า
<laughs> มึงก็ดังไป <laughs> โอเคเราไปเริ่มเล่นกันเลยฮะ จัดไปให้บิสโอลิมปิก yo yo let's go
จ้ะ
ก็มีคนทักผมมาเยอะเลยครับ ก็ขอบคุณนะที่ทักกันมานะครับผม ถ้าเห็นผม on เนี่ยฮะ ก็เชิญผมไปเล่นได้เลยนะครับ แต่ถ้าผมไม่ไปก็คือผมอาจจะติดธุระเข้าห้องน้ำอยู่ไม่ก็
ไม่ก็ไปขี้ก่อนนะครับ
นั่น <laughs> ก็คืออาจจะกินข้าวจะซักผ้าจะล้างจานอยู่นะครับ
ก็นั่นแหละเข้าห้องน้ำปะ
ก็ อย่าชวนซ้ำๆบ่อยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมหัวร้อนซะเปล่านะฮะก็ยังไงก็เชิญกันไปเล่นได้นะครับผมถ้าเห็นผม on ปุ๊บก็เชิญเลย ไม่ก็พิมพ์ข้อความมาพี่เล่นเปล่าเล่นเปล่าผมก็จะตอบนะครับผมทุกคนเลยนะฮะ เราเริ่มเล่นกันเลยครับผมนายคอเล่นบรูโน่นะฮะ
ไอ้ตูครับ เออ นั่นแหละไนคอ
ก็มึงนั่นแหละครับ <laughs> มึงลืมชื่อเองเหรอ อ่า รอบนี้ผมขอเล่นเป็นยุนเจ้าแล้วกัน ลาก
อ่ะยุนเจ้าโดนแล้ว
โอ้ยยุนเจ้าไม่โดน
เอ้า เอ้า มันเปลี่ยนตัวก็วะ
แฟนนี
เออเมื่อกี้มันเปลี่ยนตัวทัน
่ แฟนนี่ของฉัน
ก็มาเล่นแฟนนี่ก็
ไอสายย่อเดี๋ยวสายย่อ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวก่อน
มันคนไทยทั้งทีมเลยนี่หว่า
<laughs> ขอให้มันไม่แหลกแล้วกันนะครับผมผมมีอะไรจะบอกคือตอนนั้นผมอัดคลิปเกมเนี่ยแหละ แต่มันแหลกผมก็เลยลบคลิปไป หัวร้อนนะฮะ
เอ้ยเอาปอไอคนที่สี่มันชื่ออะไรเหรอ คิมอะไร
คิมมาโลน
ที่มันโลน ทำไมอ่านไม่เป็นเหรอครับ
อ่านอ่านอ่านไม่ค่อยออกอ่านไม่ค่อยออก
ขอเสียงทั้งสองคนดังๆกว่านี้นะครับ เพราะว่า
โหลครับได้ยินเปล่า
มัน มันอาจจะไม่เข้าในไมค์โทรศัพท์นะครับ
โหผมอยู่ไกลด้วยอะ ไอชิปหาย
ถ้าล้อมกันมันก็เหม็นปาก
<laughs> เหี้ยอะไรเวอร์แล้ว ดูฝั่งมันครับ
ด้วย
เป็นต่างประเทศทั้งนั้นเลย โอ้โห ศึกต่างประเทศนะฮะเนี่ย
เอาปะ
ตามนั้นเลยนะ
แม่งเหม็นปากโดยเฉพาะบิชามอนเนี่ยแม่งยังไม่ได้อาบน้ำเลย
อะไร
บนไปบนไปบน
แล้วมันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเหม็นปากวะ
ไม่ได้แปรงฟันไง
let's go มึงจะเถียงเรื่องแปรงไม่แปรงฟันทำไมวะ
แปลงนะไอ้
มึงสนใจศัตรูที่เรากำลังจะสู้กันเถอะ
<laughs>
ครับ
let's go ไปครับ
มาแล้วจ้า
แต่นี่นะ ดูว่าจะมีสิทธิชนะหรือเปล่า มีไหม
ชนะ
แน่ใจเหรอ
ใช่เหรอ
หมายถึงมันนะชนะไอสัตว์ <laughs>
ใช่เห
เอ้ยไม่
ไม่ใช่เรา
รอ
แอบ
โอ้ย มึงเล่นหนักมึงเล่นหนัก ผมขอเพิ่มเสียงก่อนมันเสียงจะเบาไปนะฮะ
โอ้ ย
เออ ไม่ได้ยินเสียงเพลงจริงๆเว้ย
เออ
ข้างล่างคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วระวังระวัง ไอ้นี่มันชื่ออะไรวะ
ไทยไทยขนม
ไทเกียวปะ
ขนมเกี๊ยวเออโตเกียว
โตเกียวนั่นมันโตเกียวไอ้สัตว์ เอาดิจัดการเลยลูกจัดการ ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้นะฮะ
ไป
เราแทบจะคิวได้เลยครับผม โอ้โห
โอ้โห
บรูโน่ลาดกูสัตว์
บรูโน่ครับ ผม
The Last of the Ring ล่างมาอีกล่างมาอีกจัดการโอ้ย
โอ้โห
เออ
The Last กูอืเอ้ยมันไส้
เอ้ย มันคือเทคนิค
โอ้โหครับณตอนนี้นะเราได้เปรียบไปแล้วสองตัวนะฮะ
โอ้
ครับ
ปันเอ็นป้อมเลยเอ็นป้อมอย่างรวดเร็ว
กดเกี้ยว กดเกี้ยว กดเกี้ยว
กดเกี้ยวเลยนะ
ฮ
กดเกี้ยวเลยนะ
โกรธเกี้ยวไง
เออ
กดเกี้ยวแล้วต้องเข้าห้องน้ำป่ะวะ
ชอบโกรธเกี้ยวเหรอ นั่นมันปวดเยี่ยว
อันนั้นว่ากดเยี่ยว
<laughs> มาครับ
เออ
แม่
โอ้โหไปไงเก่งไหมเก่งไหมเฮ้ยไม่ต้องชมไม่ต้องชม
คิวได้อย่าเพิ่งได้ใจ
ยังไม่มีใครพูดอะไรเลย
เฮ้ย
<laughs> จัดการครับเราใช้เล่นเกมแบบเล่นเกมแบบเร็วนะครับอุ้ยมันมาแล้วปันระวังนะปัน
เอ้ยเมื่อกี้มี
อุ้ย
อารมณ์ดีพ่อมีความ
อามันไม่อยู่ใช่ไหมไอตอนนั้นเราเลยชนะได้สบาย
เออ มันนี่ไทเกียว
โอ้ย ขนมขบเคี้ยว
อืม อะไรวะ
ฮะ
คืออะไร
ก็ไทยเกี๊ยวขนมขบเคี้ยวไง
อะไรไทเกียวขนมขบเคี้ยว
เออกูผิดกูผิด
<laughs>
ไปแล้วครับ
โตเกียวนี่ขนมขบเคี้ยวเหรอวะ โอ้ย
โอ้
อือ
ข้าวเหนียว
โอ้ โอ้ค้าง โอ้ค้าง
โตเกียวเอ้ย
อ้าวค้างกันนะพี่ชามอน
ไทยเกี๊ยวนี่อร่อยเหมือนข้าวเหนียวหรือเปล่าครับ
นั่นมัน
โอ้
ก็ข้าวเหนียวไงครับ
นั่นมัน
โอ้เหนื่อย
อะไรวะ อะไรของแม่งวะ
เออ
อะไรวะ
มุกแป๊ก
มึง มึงพูดอะไร
มันเป็นมุกครับ
เวลาจะเล่นมึงต้องคิดก่อนดิวะตั้งสติก่อนแล้วค่อยเล่น
ตั้งสติก่อนแล้วค่อยเล่น
เออตั้งสติแล้วค่อยเล่นนะ
เออ
ตั้ง
อุ้ยไทเกียว อย่า
บวก บวก บวก
ตอนนี้พี่ชามอนนะครับมาเสริมกำลังกับเรานะครับผมไม่รู้มาทำไมนะ
เออไม่รู้มาทำไมจริงๆไม่ต้องมาก็ได้นะครับ
โอ้
อ้าว
เออจัดการบอลเลยจัดการ
เอ้ยบิชามอนแหลกก็วะเลยมา
จัดการไทเกียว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 ตายวะ
โอ้ยตาย
โอ้
หมายถึงไทเกียว
โอ้โอ้โห อะไรวะ
ใครตายมึงหรือไทเกียว
กู กูตาย
เอ้ย มันจะเดินเข้าไปทำไมว่าบิชามอนเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เดินเข้าไปดิ ตอนแรกจะฟันได้แล้วแม่งแหลก อะไรวะ
อาจจะไม่อยากอยู่โลกนี้ก็เป็นได้นะ
อะไรวะ
อาจจะอยากอยู่โลกหน้าก็เป็นได้
โอ้ย ใจเย็น
อุ้ย
มันไม่ได้
ไอ้
เจ็บ
อะโห
เจ็บ
อะไรวะ เนี่ยโห วาร์ปเลยเนี่ย
ไอ้กูเกือบตายอีกนิดเดียวเอง
เกือบตายเลยเกือบตายเลยทีเดียว
เกือบจะ เกือบจะขึ้นสวรรค์แล้ว
คนน่าสงสาร
ไอ้กูเล่นตัวอะไรวะ
แฟนนี่จ้ะ
แฟนนี่มาอยู่บนกับบันอยู่เนี่ย
เอาดิเอาดิ ได้ไหม อู้
อืม
อุ้ย
ไม่ได้ไหม อู้ไม่ได้วะ
คิดว่าได้นะต้องรอคลิปก่อนอะ
ด้านบนสาม บนมาสามเหรอวะ เราก็สามเหรอ
โอ้ยไม่โดน
มานี่สิวะ มานี่มันจะไปไหนกลับบ้านมานี่
เอา
อือหือยุนเจ้าขอข้าวขอแกงฮะ
คุณจะสลิงไปไหนครับผมเห็นไม่แม่งไปหลายที่เลยนะเนี่ย
ฟันไง สลิงฟันไง
เอ๊ะสลิงฟัน
สลิงไม่ได้มีไว้เกาะเกี่ยวนะครับ
เฮ้ยเอ็นเร็วเอ็นเร็ว เอ็นเร็ว
สลิงฟัน
อือหือ
ไป
ตลิ่งชันฮะตลิ่งชัน
ไม่ใช่ละ
ฮาจัง
มันน่าขำไหม
ไม่มีไม่มีอันไหนฮากว่านี้แล้ว
พวกกูเล่นไม่ก็พูดกันอย่างนี้ไอ้เหี้ย
ไปดันไป ไป
โกดเกี้ยว โอ้ยมาแล้วมาแล้วระวังนะ
โดนเอาอ่ะ
เออเออน่ากลัว
ระวังมันตันด้วยตรงเนี้ย
ไปละ
น่ากลัว
โอ้ยไม่ไปไปไม่ได้
ไปไหนกบ
ไปไม่ได้
เขาเรียกว่าจั่วลมนะ
อุ้ยแต่แฟนนี่แม่งยิงสลิงหนี
มานี่จะไปไหน
เออ
ใจเย็นนะ
แฟนนี่คนนี้แม่งยิงสลิงกากมากเลยโดด
มาแล้วนะ
เฮ้ยไทเกียวไอ้สัตว์เอ้ยใจเย็นนะไทเกียวเราคุยมานาน
อุ้ยเยอะมาก
นักเตะแข้งสายฟ้า
เยอะมาก
กูหนีกันละ
สี่คน
เออ
เออมึงจะไปไหนสัตว์เอ้ยมานี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ถอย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 
พีอาร์ดักป่ะ
เอ้ยขอฆ่าก่อน
ถอย ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
โอ้ยฆ่าไม่ได้
สามสองหนึ่ง อุ้ม กลับบ้านอยู่หาพ่อมึงเหรอ
ใน ในในคอหนีหนีหัวซุกป่าเลยสัตว์
สไลด์เข้าป่า
ไอ้เหี้ย แม่งวาร์ปกลับบ้านเลยอย่างโหด ไปละไปลงล่าง
กูก็วาร์ปเหมือนกันกูขอวาร์ปด้วย
ลงล่างเลย
ล่างนี่มันไหวอยู่กลางนี่ไล่ล่าอยู่
อืมแฟนนี่วิ่งอย่างไวอ่ะ
แฟนนี่สลิงก็ไหวไม่ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยต้องไปกลางแล้วโอปอไปแล้ว
กลางเยอะเหมือนกัน
เมเด
ไม่ได้ไม่ได้
ไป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 เมเดเมเด
ไม่ได้ไม่ได้
เออเอาไอ้เหี้ยเตะไม่โดน อ้า นี่นักเตะแข้งสายฟ้า
นี่นักเตะแข้งสายฟ้าก็มาครับงานนี้
นักเตะทีมชาติครับโรนัลโดยังอาย
อือหือโรนัลโดยังอาย
วิ
อายที่มึงเก่ง
อายที่ผมกากเนี่ยแหละติดโรนัลโด
แล้วเขาจะอายทำไมวะไอสัตว์มันเป็นอะไรกับเขาเนี่ย
เขาจะอายทำไมวะ
เออ
กูขอข้ามมันก่อนแล้วกูค่อยไปนั่นแหละอื
เออสตันสตัน
อ
ลูกเตะแข้งสายฟ้า อย่าลูกเตะ
มาตายที่นี่
เอาไอชิบหาย อย่า
เป็นไงฮะเขาเรียกว่าโยนลาดเหวี่ยงมาลาดเหวี่ยงมาลาด วิบอมแม่งตีแรงชิบหาย
เบี่ยง balance
เออ เออเออ
เบี่ยง balance เลยนะ
นี่แน่ลูกเตะลูกเตะเออ
เหี้ยโคตรเบาเลยสัตว์
เออมันบูโน่ต้องรอเกิดก่อน
อ่ะ
เอ็นเร็ว ปานเอ็นเร็ว
รีบๆเลยนะ
เอ็นยูเอ็นยู
รีบๆนะ
เร็วปูดแรงปี๊ดจะกับเดอะแฟต
ไปไปล่างไปล่างเอ้ยไปเอาบนก่อนเฮ้ย
รีบๆเลยนะ
โอ้ยกูลืมอามันติเฮ้ย
เฮ้ยลูกเตะ
รีบๆเลยนะ
มาตายนี่ดิวะมึงจะไปไหนเออที่ตายดีๆมีให้
เออ เออเออ
ให้ตายไม่ตาย
เออ
เฮ้ยดันลึกกันจังวะ
อ้าถอย
มาตายตรงนี้สิไลลาเฮ้ย
นั่นแน่นั่นแน่นั่น
ไล่ลาไล่ลา ดีไม่ไล่กา
อ่ะฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้ห่า
มานี่มาตายไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันสัตว์เอ้ย
ไอ้หา ไอ้หาเลยนะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยยืนเจ้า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 ปั้น
อยู่เจ้าอยู่เจ้าอยู่เจ้า
ช่วยก่อนปั้น
มันสตันไม่ได้เว้ย
ช่วย
ร้อยอยู่เจ้าหายก่อน ฟิว
มานี่
โอ้ย
กดเกี้ยวกดเกี้ยว
ไม่มีทีมงานลงมาช่วยเลยเข้าใจ
เออไอสัตว์ไปนู่น
กดเกี้ยวกดเกี้ยว
ไม่ต้องมาฆ่ากูไปละ
กดเกี้ยว
โกรธเกลียวกันเลยกันเลยกันเลย
<laughs>
เขาเรียกปากรัวนะปากรัว รัวนะฮะกูกระดกลิ้นไม่ขึ้นนะ
รัวเลยนะ
อึ๊บสไลด์หนอน
สไลด์หนอน
สไลด์หนอน
เตะ
สไลด์หนอนก็มานะ
เตะ เตะเออเป็นไงเป็นไงโอ้ยอ้าวไม่ใช่กูดีหว่าเป็นไงเป็นไงอีกสักพักอีกสักพักเอ้ย มันคือวิถีนินจาของผมครับ
ไอ้นี่ดูนารูโตะมากไปนะครับ
เออนะฮะ
ไปเรารีบ end เลยเนี่ยเรา end
ปวดคอจัง
รับรองว่าถ้า end เนี่ยเราชนะแน่นอนนะครับณจุดจุดนี้นะ ชนะแบบใสสะอาดเลย
กลับบ้านก่อนนะใจเย็นนะ
ใสสะอาดโอ้โหไม่สกปรกเลยเหรอ
อือหือจัดการครับ end ป้อมกูมาแล้ว
มันรู้สึกทำมาหากินกันจังวะช่วงนี้
โอ้โหมียุนเจ้านี่รับรองนะครับว่าป้อมนี่เร็วแน่นอนนะฮะ
มียุนเจ้านี่รับรองจนแน่นอนครับทำไมเหรอครับ
ทำไมครับ
ขอข้าวขอแกงครับ
เย้ยหาจัง
เกี่ยวอะไรเนี่ยฮะ
อยากให้เห็นหน้าตอนนี้มากครับว่าฮามากเหลือเกินนะ ฮาไหมปัน เงียบสังห้องส่ง
ไปแล้ว
เสียใจด้วยนะ มันไม่ได้ง่าย
ขอลาดเดอะลิงหน่อย
ไอ้สัตว์สัตว์ยอมให้มันตีกู
The Last of the Year เมื่อกี้
นี่ขอขอบ้างขอบ้าง
โอ้ย เย็น
ไปครับ
วิถีของผมนะครับ
ดันหน่อย
เนี่ยดันได้เลยเนี่ย
ดันละมาดันน้อง
อีหนึ่งปีสอง
บุกน้องมาดันเลย ไปแล้ว
เออ
อือหือเอ็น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 ไอ้เหี้ยโดนป้อมยิงสัตว์เอ้ยอือหือป้อมแม่ง ยิงโคตรแรงเลย
แดงกว่า
ทักทายหน่อยทักทาย
อ้าวอะไรวะ
ทักทายไปทักทาย
อุ้ยอุ้ยกลับแล้วไม่อยู่แล้ว
ไปทักทายอุ้ยทักทายไม่โดนไอ้เหี้ย
<laughs> หลายรอบเลยก็
ว้าวว้าวหลายรอบว้าวหลายรอบ ต้องใจเย็นๆนะ
ไอ้เหี้ยมันพลาดแล้วพลาดอีกทีนี้ บ่มีไผเทียบได้เอออือหือ
ต้องใจเย็นๆนะ ต้องใจเย็นๆนะอย่าเป็นใหญ่แต่ต้องนิ่งนะ
โอ้ย
กลับมาแทบตาย
เหี้ยกบไอ้สัส
กลับมาแทบตาย
ไอ้เหี้ยตีทีเดียวก็ตายแล้วมึงเนี่ย
ไปแล้วไอ้เหี้ยกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย
เพราะไม่มีปันอยู่เลยไม่เลยไม่รอดกันไง
ไม่
กลับบ้านคือ
ไม่มีมึงอยู่ยิ่งนี้ยิ่งรอดเลย
ชิบหายละ
คือเข้าคือเข้าไปนี่แบบโอ้โหแม่ง ไม่น่าเข้าอ่ะเอาจริงๆ
ไทเกียวช่างแม่งเว้ยไม่ต้องไปสนเราเองของเรา
สนเดะสนเดะ
ไปแล้วไม่สน
เชื่อกูดิ
สนเดะไทยเกียวละ
ไทเกียวมันคนเดียวเอาไม่รอดหรอกเว้ย สู้
ไทยเกียวคนเดียวเอาไม่รอด
สู้เราก็ไม่ได้หรอก
ตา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 
เอามัน โอ้กูบินไปไหนวะเนี่ย
เนี่ยเร็วรีบเอ็นเลยกูอยากจบเร็วๆเนี่ยกูอยากจัดการมัน
ไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมึงฆ่าเพื่อนกูไอ้สัตว์
โจข้าเพื่อนข้า
เจ้าฆ่าเพื่อนข้าเขาจะฆ่าเพื่อนเจ้า จัดการ
ยุ่นเจ้านะยุ่นเจ้า
แหม
เฮ้ยเฮ้ยตัวมันเดินกูสัตว์
ไอ้คู่หูคู่นี้แม่งสุดยอดจริงๆ
ยุ่นเจ้านะยุ่นเจ้ากดเจียวกดเจียว
กอบเกียวใช่ปะ
โอ้ let's go โอ้ยเน็ตไม่เสถียร
โอ้ยในแม่เทียน
โอ้ยแม่งมาขึ้นตอนนี้ก็ถือว่ายังโชคดีอยู่นะครับ
เขาเลทเกมแล้ว
เอ้ยยืบเป็นไงฮะเป็นไงฮะ
แต่ว่าแม่งกำลังจะไล่เรานะ
เออ ลูกเตะสนาตัน
ไอ้เหี้ย
จัดการมัน
ใช้ skill ไม่ไป
จัดการมัน โอ้ยเหี้ยเรื่องเหลือนิดเดียวเองนั่นน่ะ
เออเออ
ตาย
ยุนเจ้า
เอ
เออ้
ย เอาเว้ย
โอ้
โอ้ยกูจะตาย
ฟาด
โอ้โหดิแหลกแหลกแหลก
แหลกแหลกแหลกเหมือนกันแหลกเหมือนกัน
อ้า อึ๊บ
ว่ากูตายแน่เลยช่างแม่งไอ้สัตว์เออโอ้ยเฮียรอดเฉยเฮ้ยเป็น
เพราะมีผมอยู่ยังไงเล่า
เป็นไปได้ เฮ้ยเอ็นเลยเนี่ย
เก็บเก็บเก็บแม่งตายไปสี่ตัว
แวบ
โกรธเกี้ยวนะโกรธเกี้ยว
โกรธเกี้ยวเคี้ยวฟันโอไปอ้าว
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
กูตายกูตายก่อนจบูเกม
จ่ๆก็วูบ
<laughs> คือ ง่ายเกินไปนะ
เลิกเลยทีเดียวจู่ๆก็หน้ามืดตามัว Victory
วีตอรี่
ชอบตายตอนจบพวกนี้ไง
โอ้ย
เอ็ม วี พี อ้าวไม่ใช่
ผมครับ
เหรียญเงินอะ โอ้ไอ SunFes แม่งได้อะโห
เฮ้ยปันนี่ห่างกับปอปอแต้มเดียวเองช่วยก็ห่างแต้มเดียว
ดูฉันสิ
ก็ได้อะไร
ไม่มีอะไรเลย
โอเคเราจะไม่ได้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับถือว่าก็พาละสองแมตช์นั่นแหละเหมือนเดิมนะครับผมเอาเป็นว่าเราจะลองชวนแบบ อ่าคนที่เขาแอดผมมานะครับผมว่าจะมาหรือไม่มานะ
นั่นแหละฮะ
ชวนดีป่ะวะ
ชวนไปเลย
อ่าลองชวนดูนะถ้าไม่มาก็
อ่านี่
มาเว้ย
Player Master นะฮะ
แล้วก็คนนี้ จะมาไหม มาไหมจ๊ะ ไม่มาผมเริ่มนะโอเคครับเริ่มเลย
ปิงเขาอยู่ที่สี่สิบสามนี่อ่ะ
เน็ตแรงปูดแรงปาด
แล้วเราเน็ตกากเหรอวะ
ก็ใหม่
ปันตัวไหนปัน เร็ว
บูโน่
มูโน่อีกแล้วเหรอวะ
เออ
นั้นกูเดือดร้ายแล้วกัน
อ้าว บุญ
The Last
ยูดอลลาร์
เจ้าเหรออ้าวไม่ใช่เว้ย
The Last ก็มานะ เอ้ยไม่มีใครเอา
เดี๋ยว
perk เลือดไปเลยเหรอ
เจอร้านแหลกเจอร้านแหลก
เออ
นะไม่มีใครเอา perk เลือดไปเลย
ลองเปลี่ยนของกูลองเปลี่ยนเป็นจู่โจมดิ
อยู่จนมันวิ่งเร็วนะ
วิ่ง
อืม
เอา perk เลือดไปแล้วกัน
วิ่งเร็ว โอเคคนอื่นเขาวิ่งหมดเลย <laughs> คนอื่นเขาวิ่งหมดเลย <laughs> ไอ้ปันเอาเลือดไปอันเดียว <laughs> คืออะไรเนี่ยฮะ เอ่อเอา damage ระเบิดมีไหมว่า จะเอาอะไรดีเนาะ
Let's go
damage ต่อเนื่องเลยแหละดีละ
ตึงตึง ตึงตึง
โอ้ ทีมนู้น
อะไรวะ
อะไรมั่งเนี่ย มีแต่ตัวเริ่มต้นทั้งนั้นเลย
เร็วอ่ะ
ทีมเรานี่แบบโอ้โหตัวตรงตัวเติมก็มานะเอ้ยตัวเก็บตังก็มานะ
ตัวส่งตัวซื้อ
เออ
ไปปานเราบนเหมือนเดิมครับหน้าที่เดิม
เลนเดิมที่เดิมแบบ
โอ้ Player Master อย่ามาไม่เอาไม่เอาอย่ามากับผม
Player Master อยู่กลางไม่ใช่เหรอ
Player Master ไปกลางดี
ก็กลางไม่ใช่เหรอเล่น
ไม่ใช่มัน
ไม่ใช่มันมากับพวกเราเนี่ยมึงก็ดูดิ
ใช่เหรอมันเล่นอะไรวะ
มันเล่นไลลา
อ๋อ
เขา เอาเขามากับเราแบบปอน
เอาไงดีวะ
แล้วแต่แล้วแต่
ช่างช่างแล้วกันนะน่าจะได้อยู่
อ่ะแล้วกูบะกูบะหนีเร็วอยู่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่เป็นไร
หนีอย่างนินจาไม่เป็นไรหรอก
บิชามอน
<laughs> หนีดั่งนินจา
บิชามอนซะอย่างโถ
ทำไมอ่ะไม่
ตายชัวร์
ตายหายแล้ว <laughs> ตายหายแล้ว
อุ้ยไล่ลามาไล่
ร่างหายนะ
ไล่ลาปะทะไล่ลา
ลา
ไหลหางไอ้หลังหลังหาย หลังหาย
เอาละครับตอนนี้ครับบุกแล้ว
เออลูกเตะ
อยากจะตันไปทีนึงนะฮะโอ้โหทำให้จุกๆนิดนึง
เตะ
โอ้โห
ไม่แน่
โอ้โห
เออ
อื
โอ้โห
เตะแม่ง
จัดไปนะ
เตะอยู่ที่เดิมไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห แล้วจุดๆนี้นะฮะไลลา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  อุ้ย
มันไปเอาไม่ได้แล้วถอยถอย
โอ้โห
กูแหลกกูจะตายกูจะตาย
ถอย
เกือบแล้วกูเกือบเสียหน้าแล้วไง
ถ้าผมไม่ไปช่วยนี่ไม่ได้เลยนะเนี่ย
กูเกือบเสียหน้าด้วยนะ
กูต้องขอบใจไหมวะอุ้ยเชี่ย
เออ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 
จุกแสบชิบหายเลย
เจ็บมีอาแม่งเน้นที่ damage แรงแรง
โอ้ย เอ้ย ของมึงแหลกๆปะวะ
ไม่นะ
ทำไมกูมันหน่วงๆวะ
เอาปอถ่ายด้วยมั้งมาเลยหนุ่มหน่วง
นั่นแหละฮะ
น่าจะมั่ง
โอ้โหโคตรเจ็บ
กลับ กูกลับไปอ่าบริจาค
อู้มา
เลย
โลหิตกัน
แล้วมาแล้ว
โคตรเจ็บเลย
กุ๊กหนีอย่างนินจาไม่เป็นไรหรอกมั้ง
บอกได้คำเดียวว่าโคตรเจ็บ โอ้โหกลับบ้านกันเต็มเลย
โอเคแล้วกลับกลับกลับ
โอเคเพิ่มเลือด
ไปละ
เอ
Let's go
อ
โชคดีเพื่อน
ปันอย่าเพิ่งตายก่อนนะเว้ยเพื่อน
เออเออ เดี๋ยวผมจะยื้อไว้ให้ได้ที่สุด
มันเป็นเพื่อนมึงเลย
โอ้ ดีมากเลยน้อง
อ๋อเมื่อกี้ยังเพื่อนอยู่เลย
ป้องกัน เอ้ยสัตว์ถือว่ากูไม่ได้พูดแล้วกันเมื่อกี้อะ Let's go
หนีอย่างนินจา
เฮ้ยมาอยู่นี่
เอ้ยอย่าแม่งล่อ
โอ้โห โอ้โห
รอเฮียอะไรมึงจะรออะไรกลับไป
โอ้โหโอ้โห
เออ
รอที่บ้านนั่นไป
เออเออ เออ
เฮ้ยปันรีบเอ็นรีบเอ็นถ้าตายก็ยอม
เออ ไอ้แม่งไม่ได้
เอาเฮียนี่แทนแล้วกัน มาเอาไอ้นี่แทนแล้วกัน
อืมอืมอืมเอาแม่ง
ว้ายมันจะตายอยู่แล้วโอ้ย
แม่งเอ้ย
มันเป็นมันฟุกร้อนน่ะอ่อนให้อ่อนให้นะบอ
มันไม่เข้ากันน่ะยูดอลล่ากับไอ้เนี่ย
เออ
โอ้มันก็มึงเล่นอะไรเฮียอะไรบูโน่ตลอดเลย
<laughs>
แทนที่แทนที่จะเล่นตัวเข้าขากับกู
มันสนุกดีอ่ะ
ถ้ามึงเล่นบูโน่นะมึงไม่ต้องมาเลนเดียวกูเลยต่อไปอ่ะบอกไว้ก่อนเลย โอ้ เล่นตัวให้มันเข้าขาหน่อยดิวะจะได้ชนะเร็วๆ
โอ้โหนี่ฮะ นี่ฮะคนคนนี้
เลย
มาคือมาแล้วก็โดนเสก
เออ
มึงอะไรของมึงเนี่ยไอ้ไรล่ะ
ตินะ
เออเออ
เฮ้ยอย่างน้อยเขาก็ฆ่าได้
เออ
โอ้ย
โอ้
กำลังกดอันติเลยกดไปแล้วด้วย
โอ้ โอ้เจ็บเจ็บ
เอ้ย เอ้ย
มา
เอ้ย
ไอชิบหาย
ปันพี่จะตันมันนะปัน
โอเคโอเค
พอพี่ตันปุ๊บปันรีบจัดการเลยนะปัน
ตันเดี๋ยวมันจะไปตันต่อ
จัดการแล้ว
ไลลาเสกมา
อือตันต่อดิ
เออตัน
แล้ว
ตันต่อแล้วแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ต่อแล้ว โอ้โหแม่งบินวอล์ก
การเชื่อมต่อไม่เสถียรอื
ตามนั้นเลยนะ
สวยแล้วกู
เอาปอตันเป็นคนแรกแล้วมันจะตันต่อปอนะโอเคป่ะ
กรุณาตรวจสอบเครือข่าย มานากู
แผนเนี่ยใช้ได้แน่
โอเคเอ็น
เอออุ้ยอู้อู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้
โอ้โห
อ๋อ
เจออันติเขา
โอ้ยกากเลย
เจอติเขา ยิงตายน่าสงสารจริง
ถ้าเล่นตัวไม่เข้าขานี่มันก็เสียเปรียบนะฮะ
เออ
ถ้ามีตัวดึงแล้วก็ตัวตัน
เข้าแขนไม่ได้เหรอทำไมต้องเข้าขา
โอ้
หาจัง
เออ
<laughs> เอาสักกูลืมหาเลยเมื่อกี้
อะไรวะ
ไอ้กุ๊บอยู่ไหนวะ
อยู่ล่าง
ไอ้กูไปล่างไอ้กุ๊บดีกว่า
จะตายห่าแล้วเนี่ย
เออไอ้ปันแม่งเล่นตัวอะไรไม่รู้
ผมเล่นบูโน่จำไม่ได้เหรอ
นั่นแหละมึงเล่นตัวไม่เข้าขากูไม่ไปกับมึงหรอกเว้ย
ไอ้เหี้ย
โอ
มาถาม้ว่าเล่นมาถามว่าเล่น
กูสาแบบให้มึงเป็นคนเลือกก่อนด้วยว่ามึงจะเล่นตัวอะไรกูจะเล่นตัวที่มันเข้าขาตัวนั้นกูเสียสละขนาดไหน
อ้าว
ฆ่ามัน
เร็วกุ๊บจัดการกุ๊บ
มึงก็ฆ่ามัน
แล้วมึงไปไหนไอ้เหี้ย
มึงดูเลือดกูดิ
โอ้โห สามมาช่วย
อยู่ไปก่อน
อืมไอ้เหี้ยนี่หนีดั่งนินจาเผลอแป๊บเดียวแม่งอยู่ป้อมเลยไอ้สัส
อ๋อ
แป๊บเดียวดิ โอ้จะตายห่า
อ้ออ้อย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูก็จะตายห่าเหมือนกันไอ้สัตว์เอ้ย
อ้อย
เรียบร้อย
โอ้ยได้ตัวหนึ่งก็ยังดี
เห็นไหมอยู่กับผมดีกว่า
โอ้ยอยู่กับมึงกูไม่ได้สักตัว
เอาจิบหาย
รอบนี้แม่งเศร้าเลยวะ
เฮ้ยไม่แพ้หรอกเราต้องชนะ
อืม
ไม่นะเตะเตะเตะ เอ
โอ้โหไม่น่าเลย
อ
ไม่น่าไป
ไม่น่าเลยไม่น่าเดินเข้าไป
ไม่ไม่น่าไม่น่าโชว์เทพเลย
ก็ถูกนี่หว่า
โอ้เกาะป้อมซะดีแต่จังว่าจะเกาะกลับได้ที่ไหนได้แม่งโดนเสกโถ
ไปช่วยน้องปันละ
ฮะ
เฮ้ยข้างบนเป็นไงวะ
บนยังไม่เป็นไรปันยังยื้ออยู่ได้
ยังเยอะอยู่แต่ก็ฆ่าไม่ได้ไงกูจะมาช่วยฆ่า
ถึงจะไม่นานแต่ก็ยื้ออยู่ได
กูจะมาช่วยฆ่าไงครับอือ
้
เฮ้ยเอาวะเอาวะเฮ้ยมีอามีอาว่าไง
หือ โอ้ย
เอออ้ออ้อ
โอ้ยโอ้ยกูขอโทษขอโทษ
อ้อ
เฮ้ย
อ้อ
เฮ้ยลาฟาเอลมาแล้วลาฟาเอลมาแล้ว
ยื้อไว้
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอ้ย เอาเว้ยไลลาเว้ยไลลาไลลาว่าไง
ไลลา
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไปสายละไลลาอือหือ
เอออุ้ยนึกว่าจะตายซะแล้ว
นี่ไง ไลลาไปท้าไลลาไหมล่ะ
โอ้รอบนี้กูไม่ไหวเลยว่ะรอบนี้กูกากมาก
มาละ
โอ้ยขอบคุณมากเลยฮะ
ตีตี
สำหรับราฟาเอลฮะที่เพิ่มเลือดให้ผมเนี่ย
เอ้ยมันเอาอะ เลนอื่นมันเอาอะ
กูหน่วงไงไม่รู้อ่ะมันแหลกๆไงไม่รู้อ่ะของกู
ปันกันป้อมเลนอื่นอยู่ตอนนี้
จัดการครับเอ็นเรื่อยๆครับมันเล่นแบบสบายๆ
อือ
โอ้โห
โอ๊ตตาย
โอ้โห โอ้โหเข้ามาในป้อมมันโอ้โห
มาเต็มเลยมาเต็มกำลัง
ไม่มีใครไปช่วยกลางเลยเหรอ
thanks
ป้อมกำลังโดนโจมตีอยู่นะ
ไปแล้วกำลังวิ่งไป
โอ้ยกูโดนเสก
เออปันตินินเจ้าใกล้ตายแล้วไม่ต้องห่วง
ตัวเฮี้ยแล้วเนี่ยอือหือ
กุมารน่าจะตายแล้วล่ะยิง อ้าว ยิงสลิงผิดทิศ เอ
โอ้โห
อ
ไอ้เหี้ยชีวิตเปลี่ยนเลย
โอ้โห โอ้ ไม่ไหว
โอ้มันเก่งเกินไป
คือถ้าตอนแรกเราคิวได้เยอะๆเราจะได้เปรียบหลังๆเลยเว้ย
ใช่ใช่
อ่า
แต่เฮียเนี่ยไอ้ปันอะเลือกตัวไม่แบบ ไม่เข้าขากันเลยมึงจะเล่นบูโน่แล้วกูไม่รู้ด้วยบูโน่มันเข้าขาใคร
โอ้ยเฮียเศร้าใจ
เออ
ปานเอาดิ โอ้ยแม่งที่จะฆ่าได้อีกแล้วโถเอ้ย
เอา กบเข้าไปทำไมไม่บอกมันก่อน
ก็เห็นมันวาร์ป
ไอ้เศษ
<laughs> ขอโทษ แม่งกูเห็นกูเห็นวาร์ปอ่ะ
กลางครับกลางครับช่วยหน่อยครับกลาง
อ่ะอ๋ออ่ะให้ไปช่วยกลางหรือจะมาช่วยกลาง
อ้าวบอมบนแตกอีกเยี่ยมเลย
ครับครับครับ
เฮ้ยแมตช์นี้แห้วอ่ะ
เออว่าแมตช์นี้แม่ง
เฮาเฮาเฮา
<laughs> แมตช์นี้รู้สึกแห้วอ่ะ ไม่รู้สิแต่ทำไมมันรู้สึกแห้วๆ
โอ้ยมันแห้วตั้งแต่ตอนแรกแล้วแค่เลือกตัวก็แห้วแล้ว
<laughs> มึงดูดิกูบั๊กไอ้เหี้ย
อืม อืม เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระปอ
โอ้ เมียมาเหรอ
ล่างมาล่างมา แม่งมาทุกตัวเลยเนี่ย
โอ้ยกูเจ็บโว้ย
โอ้ยเจ็บ
ไม่ไหวว่ะ
เจ็บดาก
แม่งเอ้ย
เอ้ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ศัตรูเยอะเกินไป
โอ้โห ไอ้สัตว์
บอกเข้าใจเลยทำไมต้องกูต้องตายด้วยวะ
เออ อ๋อ อ๋อ
แม่งเอ้ย กูวาร์ปเลยบ๊ายบาย ไม่เอาแล้ว พอพอ
โอ้โห
โอ้โห เนี่ย
ช็อตนี้กูเงียบมากไอ้สัส
เราต้องหาทางพลิกเกมพลิกเกม
แมต แมตช์นี้นี่แบบ ไม่มีอะไรเลยนะ
พลิกเกมมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอ้ย
แม่ง
เออเตะ
ฆ่ามัน
เตะ
รอพี่ก่อนพระเอกกำลังไป
เตะ เตะเตะ
อือหือ
เตะ เตะเตะ
ราฟาเอลช่วยผมด้วยนะฮะเรื่องการเพิ่มเลือดนะฮะ
เตะเตะเตะ กุ๊บช่วยที
โอ้พี่เข้าลึกไปว่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันไม่ตายก็พอ
โอ้โห ไอ้เหี้ย เออเว้ย
จัดการ
kill speed เว้ย
อุ้ยเกือบโดนอติราฟาเอลแล้วไง
ลาฟ บ้าเหรอลาฟาเอลทีมเรา
อ้าวใช่
<laughs> ราฟาเอลทีมเราอุ้ยเกือบโดน ulti ราฟาเอล
<laughs> ตกใจทำไม
มันโดน มันโดนอะไรมั้งแต่ว่ามันฝั่งเราไง
ตกใจทำไม
ก็นึกว่าฝั่งเขาโถ
เฮ้ยเมียมาว่ะ
อือหือ
ดูผิดไม่ได้อะดูผิดไม่ได้อะ
ไม่ได้เว้ย
โอ้โหลาฟาเอลมันมีแค่ทีมเราเนี่ย เฮ้ยว่ะ
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยกู
โอ้ย
เลือด โอ้
กด skill สองไม่ค่อยติดเลย
เออ
กูหมดอารมณ์เลย
อันตี
ต่อไปปันมึงเลือกเล่นตัวที่มันเข้าขากูนะเว้ย
อันตีสถานฟ้า
ปัน
อะไร
เลือกตัวที่มันเข้าขากูนะเว้ย
เออเออ
โอ้ยแม่งไม่ไหวเลย
ช่วยหน่อย
กลับบ้าน
มาเต็มเลย โอ้ย
ทำไมแม่งเอากันแกอยู่ในกลางวะ
อะไรวะ พูดเหี้ยอะไรวะทำไมไม่อายไกลเลยอย่างวะ
ทำไมไม่เล่นกันอยู่แต่ตรงกลาง เอ้า
บูโน่กู
เอาชิบหายแล้ว
ทำไมจู่โจมมัน cooldown นานจังวะ
ร้อยวิป่ะ มากกว่านั้น
กูไม่รู้ไม่ได้มานั่งนับนี่
ช่วยหน่อย
เออ ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยอะไร
นี่เองหนีไปไหน
ไอ้เหี้ยนี่แม่งชอบสั่งเวยเพื่อนไอ้สัตว์
ไอ้เลวไอ้ชั่ว
ชอบเพื่อนสังเวยเพื่อความชัยชนะตัวเองมึงนี่นิสัยเร็วจริงเลย
ถ้ากูอยู่คนละฝั่งกับมึงนี่กูคงฆ่าได้เยอะเนี่ย
ค่าได้เยอะเหี้ยเลย
คนถูกฆ่าเยอะ เออแม่งพุ่งผิดที่
ค่าได้เยอะนี่หมายถึงมันหรือเรา
อ๋อเออเออกูบอกเลยสลิงสองฝั่งเจ๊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 ง
โอ้พี่อะโหด อย่ามายุ่งกับพี่เลย
เออ
โหดเรื่องอะไรวะ
เออ
<laughs> โหดเหรอ โหดเหรอกูสลิงหนีหลายรอบเลยเนี่ย
เอาแม่งจะวาร์ปทำไมวะ เอ้ยมันเริ่มตีเร็วเริ่ม damage แรงขึ้นแล้ว
จริงเหรอ
จริงเหรอครับ
จริงแหละดูดิ
นั้นก็พาทีมชนะดิครับแน่จริง
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวพาทีมชนะ
น่าสิครับ
ให้ผมแพ้คนเดียวพอ เดี๋ยวกู เอ็ม วี พี ดูเลยสัตว์หลังๆอ่ะ
เอากลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยว
เฮ้ยล่าง
เอากลางซิ
เดี๋ยวรอติกูแรงๆก่อน
เฮ้ยเก็บป้อมกลางก่อนนะโอเคโอเคโอเค ไปเลย
บอกว่ามี damage ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
เออ
ไลลาวะโอ้โหเปิดมา ulti อย่างนี้
ไล่ล่ามจะเจอกูไล่ล่าไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ย
เป็นไงเดอะลาสไปก่อนช็อตหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเออเออ
หลังจาก
โอ้
เออ
นั้นก็วิ่งหนี
ยโอ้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 ย
ไอ้ <laughs> เหี้ยนี่โหดเป็นไอ้สัตว์
โอ้ย
หนีอย่างนินจาจริงๆอุ้ยอุ้ยแอบก่อน
นินจาแล้วเนี่ยโคตรโหดเลย
ไอ้ชิบหาย อ้าไอ้สังเวยเพื่อนไอ้กบ
อะไร อะไร
ฮา
อะไรเหรอ
คนเกิดคนเกิดสู้อยู่แม่งพุ่ง
ฮาตอนแม่งหนีอะ พุ่งนี่แบบ
เงี้ย
ตั้งหน้าตั้งหน้าตั้งตาพุ่งอย่างเงี้ย
เงี้ย
อย่ายุ่งกับกู ไอ้เหี้ย
แม่งพุ่งทีมันก็แงงแงงแงง
โอ้ดูมันพุ่งดิ
แม่
พุ่งกลับบ้านไอ้ไอ้ไอ้ชั่ว
อะไร
ไอ้ไอ้ไอ้กวนตีน
ตายดิ
อ่ะเออโอ้
โอ้โหโอ้โห
เจอ
โอ้
ไอ้เหี้ย
เออ
อยู่นี้ไม่ว่าดีฆ่าตัวตายเฉย
โสครัวโสครัวโสครัว
โสคุยสาวเวยเพื่อนเลย
เอ้ยไม่เป็นไรเลยกูเล่นขำๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กแบบว่าขาบ่ออกขาบ่ออก
ไอ้เหี้ย โอ้โหขาบอออกเลยนะ
เออ ลูกเตะชิงสามพี่พบอ้าวตายแล้ว
นี่ไงสามพิภพ
โอ้ยมันจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยหนูอ่ะ
ไม่แข็งแกร่งโว้ยแล้วเหรอ
ไอ้นาน่าเหรอแข็งเก่งเว้ยนะมันคนละคนละเกมคนละเกม
บาร์มอนก็ทำได้ โอ้โห SunFes
อ๋อ
โอเวอร์โหลด
โอ้
เออ
ย
ไปแล้ว
กูยอมกูยอมแพ้
เจอเจอสะเก็ดเจอสะเก็ดธนูดีดใส่หน้าตาย
มาแล้ว โอ้โหกูค้าง
นี่และนั่นเองจะพุ่งไปทำอันหยังเนี่ยเอ้ยพุ่งกลับ่ดิพุ่งกลับ
นี
โอ้โหไม่โดนไอ้เหี้ย
พุ่งกลับตามฉบับคนลาดนี่
พุกกลับไม่ได้
คนน่าสงสาร
พุกไปได้พุกกลับไม่ได้โคตรเหี้ย
โหยุนเจ้าบุกเดี่ยวฮะตอนนี้ฮะบุก
เอ้ยเอ้ย
เอาแล้วอันติไปโอ้
เดี่ยวครับ
โอ้
โอ้
โห
ย
โห
บอกอันติบอกอันติเรา
โอ้ยอันติ
อ้าวเลือดยังเยอะไม่ได้เอาโอ้โห
เฮ้ยนิดเดียวเอง
ถอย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 
คืออะไรครับ
ถอยก่อนถอยก่อน
กูแทบจะร้องไห้เจอ
โอเค
แม่งอันตรายมาก
เกมนี้ โอ้ยเฮียตันแม่งไม่ได้สัตว์เลย
ต้องเก็บคลิปก่อน คลิปมันทำลายป้อมเรา
เออ
มันทำลายกำลังหลักของเรา
เดี๋ยวไปเอาบน
อือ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 
ใจเย็นนะ
อือ ไม่อยู่แล้วที่นี่อ่ะ
บอไหว
โลกนี้มันโหดร้าย
โลกที่แสนโหดร้าย
รอบนี้เราจะแพ้เหรอเนี่ย ปอนช่วยตอบที
เออไม่เป็นไรหรอกมันเป็นตามมันเป็นชะตากรรม
โอ้โห บอกจะไปเอาบนให้ กูโดนบนฆ่าแทน
เออช่วยด้วย
นะฮะตอนนี้นายคอครับกำลังจะโดนรุมรุมประชาทันโดนไปแล้วครับผมตอนนี้ครับ
ในคอก็เรียบร้อยจังหวะนี้ไลลาก็มาฮะไลลาได้ไ
ไล่ลาไล่ลา
Player Master
ลลายิง
ไล่ล
ครับโหสู้แบบ
เรียบร้อย
า
Player Master kill ไปแล้วครับ
โอ้ยโหดเสียด
กูจะฆ่าที่หนูไอ้สัตว์เอ้ยโดนหนูตันไอ้โดน
ได้ของอะไรบ้างเนี่ย
ฆ่า
หนูแปลงกาย
โอ้ยยิงแรงครับ
ฆ่าหนู
โอ้โหไม่ไหวแล้วนะฮะอื
ใครค่าศูนย์ไหม
มันกระลอกปะวะไอ้หนูเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
SunFes ค่าสองตายสิบยังโหด
อะไรนะ
ค่าสอง
แล้วมึงไงสัตว์
เฮ้ยผมค่าสี่นะ
โอ้ห่างกูสองเอง
ตายเท่าไหร่ตายเท่าไหร่
นะตายสี่เหมือนกัน
ที่กูตายเพราะอะไรกูปอเข้าใจไหม
โอ้โหผมออกไปตายหน้าด้านๆเลยเนี่ย
อ่าก็รอบนี้เราแพ้นะครับ
รอบนี้ก็แพ้นะฮะ
มันเป็นชะตากรรมก็ไม่ต้องห่วงครับ
ชะตากรรมอะไรเป็นเพราะมึงอ่ะคนเดียวเลยเลือกตัวไม่เข้ากับกูอ่ะโอ้
เป็นเพราะบูเป็นเพราะบูโน่นะ
ชิบหายแล้วเป็นพวกกูคนเดียวไปเลยเนี่ย
ถ้ามึงเล่นถ้ามึงเล่นถ้ามึงเล่นบูโน่นะไอ้สัส
เหี้ย
กูได้เหรียญทองแดง
เหรียญอะไร เหรียญเงินโถทองดงทองแดงอะไร
ทองแดง
โอ้
เออโอ้ทองแดง
โอเคครับ
ข้าสองตายสิบ
ก็สำหรับวันนี้นะฮะ พ่ายแพ้ไปหนึ่งชนะไปหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับ
บ๊ายบายจุ๊บๆอย่าลืมกด subscribe เราด้วยนะ
ครับสวัสดีครับ
นั่นแหละฮะ